ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับท่าน คนของผมทั้งนั้น เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
สวัสดีครับท่านรอง ท่านกำลังมองหานาฬิกาเรือนไหนอยู่ครับ
พอจะมีนาฬิกาตัวท็อปที่เหมาะกับผมบ้างไหม
เรือนนี้เลยครับเหมาะกับท่านรองเป็นอย่างมากเลยครับ กระจกสามารถปรับให้มีความขุ่นมัว ตัวเรือนทึบไม่มีความโปร่งใสครับ ส่วนด้านใต้ตัวเรือนเนี่ยมีช่องลับเล็กๆ เหมือนกับท่านที่ชอบแอบรับเงินสินบนจากนายทุนสีเทาดำขาว ได้ทั้งหมดเลยครับผม
แล้วทำไมหน้าปัดไม่มีเลขสิบสอง
มันเป็นดีไซน์ครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีความเที่ยงตรง ชอบเงินหัวประมูล ชอบเงินสตางค์
เฮ้ย แต่จะว่าไป มันก็เหมาะกับผมดีเหมือนกันนะ
ครับ
ก็เป็นซะอย่างเงี้ยโกงจนเหมือนเป็นเรื่องปกติ
ใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้น
รับสักเรือนไหมครับท่าน
ไม่อะครับ
พบเบาะแสการทุจริตอย่าปล่อยเฉย เจอ แจ้ง จับ หากมีการยึดทรัพย์ เจ้าหน้าที่รัฐที่ร่ำรวยผิดปกติ มีสิทธิ์รับเงินรางวัลสินบนตอบแทนสูงสุด หนึ่งร้อย ล้านบาท ภายหลังคดีสิ้นสุดแล้ว และทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดิน เมื่อทุจริตอย่าคิดว่ารอด รับโทษทางกฎหมาย ปรับ หนึ่งแสน ถึง สี่แสน บาท ยึดหรืออายัดทรัพย์ จำคุกตลอดชีวิต และโทษสูงสุด ประหารชีวิต ร่วมกันตัดวงจรสินบน ไม่ทนทุกการทุจริต พบเบาะแสการทุจริต แจ้ง หนึ่งสองศูนย์ห้า